สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ทีมงานเชอแตมพูลสปานะครับจะพาไปรับชมนะครับขั้นตอนการติดตั้งสระว่ายน้ำ INTEX นะครับที่ราคาสุดคุ้มที่สุดและคุ้มค่าต่อการใช้งานที่สุดครับ วันนี้ทีมงานนะครับก็เดินทางมาที่จังหวัดมหาสารคามครับซึ่งหน้างานนี้นะครับติดตั้งเป็นสระ INTEX รุ่น Ultra Frame ขนาด สามสิบสอง ฟุตนะครับมาถึงหน้างานนะครับก็จะพบกับโครงสร้างที่เตรียมไว้แล้ว ซึ่งตรงตามแบบที่ทางบริษัทได้มอบไว้ให้นะครับจึงสามารถติดตั้งได้ทันทีครับ สระว่ายน้ำ INTEX รุ่น สามสิบสอง ฟุตนะครับขนาดความยาวจะอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดห้า เมตร ความกว้างจะอยู่ที่ สี่จุดแปดแปด เมตร ความสูงของตัวสระเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามสอง เมตรครับ ซึ่งความจุน้ำนะครับคือ ห้าสิบสี่ คิว หรือ ห้าหมื่นสี่พัน ลิตรครับ ซึ่งหลังจากที่ทีมงานติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเติมน้ำลงสระได้ในทันทีครับ หลังจากติดตั้งสระว่ายน้ำเสร็จนะครับ ทีมงานก็จะอยู่คอยช่วยปรับค่าน้ำให้น้ำในสระของคุณลูกค้านะครับใสสะอาดที่สุด เพื่อให้ทางคุณลูกค้านะครับมั่นใจในประสิทธิภาพของสินค้าและทีมงานของเรา หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการสอนการใช้งานนะครับ ซึ่งทางเราจะเทรนนิ่งให้ครบทุกขั้นตอนเช่นเดิมครับ สระว่ายน้ำ INTEX นะครับมีความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับทำให้พื้นที่ว่างๆในบ้านที่พักของคุณลูกค้านะครับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่ครอบครัวจะได้มีกิจกรรมทำร่วมกัน กระชับความสัมพันธ์ของครอบครัวให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับ ราคาสระว่ายน้ำ INTEX นะครับเริ่มต้นเพียง หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับส่วนรุ่น สามสิบสอง ฟุตในคลิปนี้นะครับจะเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับ ตัวสระพร้อมระบบน้ำเกลือนะครับและของแถมที่จำเป็นทั้งหมดนะครับราคาพิเศษเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับซึ่งยังไม่รวมการเตรียมพื้นที่นะครับผม ซึ่งหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยครับและสุดท้ายนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับที่คุณลูกค้านะครับให้โอกาสทีมงานเชอแตมพูลสปามาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้เชอแตมพูลสปาขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ